กุสุมานะคะคุณผู้ชมตอนนี้โอ้แตกออกมาเพียบเลยค่ะสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะที่เราเพิ่งจะลงกระถางไปนะคะได้8วันละ ให้ปุ๋ยได้เลยนะคะเขาต้นเล็กอยู่ก็สักประมาณครึ่งแก้วนะคะ ยิ่งใช้นะคะยิ่งแตกยอดแตกใบขึ้นมาเยอะแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะคะที่ปลูกบอนสีแล้วไม่แตกหลอดไม่แตกกอนะคะแม่จิ๋มจะพามาบำรุงด้วยสูตรแบบง่ายๆเลยค่ะให้เขาแตกกอเร็วๆนะคะสูตรนี้ได้ผลค่ะเพราะว่าแม่จิ๋มใช้มาตลอดเลยนะคะทำยังไงวิธีไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะก็จะมีนี่เลยนะคะน้ำซาวข้าวค่ะคุณผู้ชม เก็บได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ ใช้น้ำซาวข้าวแบบสดนะคะไม่หมักนะคะวันต่อวันค่ะต่อไปค่ะผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะดีต่อระบบรากใช้เร่งรากกระตุ้นรากให้แข็งแรงโตเร็วแตกกอไวนะคะต่อไปค่ะนมรสจืดนะคะ คุณผู้ชมยี่ห้อไหนก็ได้นะคะก็จะมีโปรตีนวิตามินนะคะแคลเซียมนะคะโอเมก้าวิตามินต่างๆค่ะเสริมสร้างให้ต้นแข็งแรงนะคะ ใบใหญ่ ใบเงา งามสวยแบบธรรมชาติค่ะ ต่อไปค่ะ น้ำปูนแดงหรือน้ำปูนใสนั่นเองนะคะน้ำปูนแดงนะคะใช้กำจัดเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะคะเร่งการแตกยอดแตกใบนะคะใช้กับบอนสีนะคะทำให้แบบว่าเขาแตกใบแตกหน่อมาเร็วมากๆนะคะได้หลอดใหม่เรื่อยๆเลยค่ะพร้อมกับป้องกันพวกไล่หนอนแมลงต่างๆได้ด้วยนะคะนี้นะคะเราจะมาบำรุงทั้งทางดินแล้วก็ฉีดพ่นทางใบได้ทั้งสองแบบเลยนะคะคุณผู้ชมสามารถทำได้เลยแบบง่ายๆค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยเริ่มจากการให้ทางดินกันก่อนเลยนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะน้ำซาวข้าวนะคะนี้3 ลิตรค่ะนี่แม่จิ๋มเก็บไว้วันต่อวันค่ะ ในน้ำซาวข้าวก็จะมีวิตามิน B นะคะแล้วก็มีธาตุเหล็กค่ะซึ่งเสริมสร้างให้พืชผักของเราแข็งแรงนั่นเองนะคะถ้าใช้บ่อยๆเขาจะไม่ค่อยเกิดโรคพวกใบเหลืองโรครากเน่าโคนเน่านะคะมีประโยชน์มากๆเลยถ้าเราหุงข้าวทุกวันควรที่จะเก็บไว้ใช้นะคะชมเก็บได้น้อยนะคะก็ใช้แต่พอน้อยได้เลยนะคะแล้วก็เติมน้ำลงไปก็ได้นะคะต่อไปค่ะผงชูรสนะคะดีต่อระบบรากวันนี้แม่จิ๋มจะใช้เร่งรากกระตุ้นรากนะคะให้เขาแตกกอเร็วต้นแข็งแรงนะคะชูรสนะคะใช้กระตุ้นรากค่ะไม่ต้องเต็มช้อนนะคะก็ประมาณนี้ประมาณครึ่งช้อนพอนะคะนี่ค่ะ คนให้ละลายเลยนะคะ ต่อไปค่ะนมนะคะ เขาจะมีแคลเซียมนะคะ มีโปรตีน มีวิตามินต่างๆนะคะ เสริมสร้างให้ต้นบอนของเรานะคะ แข็งแรงค่ะ แล้วก็ใบนะคะ ฉีดพ่นทางใบนี่สีเขาจะมันวาวนะคะ สีสวยนั่นเองนะคะ 4 ช้อนค่ะ กะกะเอาก็ได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีน้ำซาวข้าวใช้น้ำเปล่าได้ไหมคะ แม่จิ๋มใช้ได้เช่นกันค่ะ เพียงแต่ว่าประสิทธิภาพเขาจะไม่ดีเท่ากับน้ำซาวข้าวนะคะ ต่อไปค่ะน้ำปูนแดงนะคะ น้ำปูนแดงนี่ช่วยฆ่าเชื้อโรคกำจัดเชื้อราต่างๆนะคะ โดยเฉพาะที่ฝนตกนะคะ พอฝนตกหยุดตกนี่แบบว่าใบต้นไม้ของเราต่างๆ ก็จะเป็นแบบใบเหลืองๆไม่ไหม้นะคะ ใช้ตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะระงับไว้นะคะ ไม่ให้เกิดโรคมากนะคะ ไปกว่าเดิม แล้วก็ทำให้แตกยอดแตกใบดีมากๆนะคะ ขับไล่พวกหนอนแมลงต่างๆได้ด้วยค่ะ ทำยังไงนะคะ วันนี้แม่จิ๋มไม่ได้ทำให้ดูเนาะ คุณผู้ชมก็ใช้ปูนแดงกินหมากนะคะ สักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1 ลิตรนะคะ ละลายให้เข้ากัน แล้วก็ตั้งทิ้งไว้รอให้เขาตกตะกอนค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็สักประมาณ 1 วันหรือไม่ก็ 1 คืนก็ได้นะคะ ก็จะได้น้ำใสๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็กรองเฉพาะน้ำใสๆนะคะ มาใช้ น้ำซาวข้าว 3 ลิตรนะคะแม่จิ๋มจะใช้ 200 มล.คือ 1 แก้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เทลงไปเลย เท่านี้เราก็ได้ปุ๋ยน้ำแบบไม่ต้องหมักค่ะ คุณผู้ชมนำไปใช้ได้เลยนะคะ บอนสีเราแตกกอใหญ่เป็นพุ่มสวยแน่นอนเลยนะคะ ไปดูวิธีใช้กันเลยค่ะ มาดูอัตราการใช้ฉีดพ่นทางใบนะคะ ก็คืออาหารทางใบนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมใช้ ปุ๋ยน้ำที่เราผสมนะคะ 1 ส่วน กะกะเอาก็ได้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็น้ำนะคะ 3 ส่วนค่ะ นำไปฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ ฉีดให้เป็นแบบละอองละอองนิดนึงนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ คุณผู้ชมราดรดทางดินได้เลยนะคะ จะรดแบบเพียวๆหรือว่าผสมน้ำลงไปอีกก็ได้ค่ะ สตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ อันนี้ปลูกลงกระถางนะคะ ประมาณ 7-8 วันได้แล้วนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูคลิปเก่าได้เลยนะคะ ว่าแม่จิ๋มใช้ดินสูตรอะไรนะคะ แบบปลูกแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็โตเร็วมากๆเลยนะคะเนี่ย นี่แม่จิ๋มแยกกระถางออกมา ก็คือตอนที่เพื่อนนำมาให้นะคะ มันมี2ต้นอยู่ในกระถางเดียวเนาะ แล้วก็โทรมมากๆนะคะ แล้วตอนนี้แม่จิ๋มก็มาย้ายกระถางนะคะ แล้วก็ใช้ดินสูตรใหม่ค่ะ เขาโตเร็วมากๆเลยนะคะเนี่ย สีสันก็สวยค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนปลูกบอนสีแล้วนะคะ ไม่โตไม่แตกหลอดใหม่นะคะ มาใช้สูตรนี้ได้เลย นี่คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเขาเริ่มที่จะแทง ใบใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมเขียวๆเนี่ยค่ะ เร็วมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ที่คุณยายนะคะนำมาให้เห็นไหมคะกุสุมาค่ะ ตอนนี้ออกมาเพียบเลยค่ะเนี่ย มีอัปเดตให้คุณผู้ชมดูด้วยนะคะ รหัสเดชะค่ะคุณผู้ชมคล้ายๆกวนอิมเลยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะแทงยอดนะคะ ใหม่เร็วมากๆนะคะ วันนั้นยัง3ใบอยู่เลย วันนี้ก็ได้หลอดใหม่มาอีกเพิ่มอีกแล้วนะคะ เนี่ย สีสันสวยงามนะคะ ใบใหญ่มากนะคะคุณผู้ชม ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปใช้ปุ๋ยสูตรนี้บำรุงกันเลยค่ะ อีเหนาค่ะคุณผู้ชมใบกำลังสวยเลยนะคะ คุณผู้ชมใช้สูตรนี้นะคะ ฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะทำเป็นละอองนะคะ กุสุมาค่ะ อ้าวสหัสเดชะนะคะ คล้ายๆกวนอิมเลยนะคะเนี่ยใบใหญ่มากค่ะ สีสวยนะคะ สีขาวสะอาดนวลตามากๆเลยค่ะคุณผู้ชมฉีดพ่นทางใบได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะคุณผู้ชมนี่แบบว่าแม่จิ๋มฉีดไปแป๊บเดียวนะคะ คุณผู้ชมดูใบเขาสิคะเนี่ยเงางามสวยมากๆเลยค่ะ ยังไม่ข้ามนาทีเลยนะคะเนี่ย เป็นการให้ปุ๋ยนะคะ ทางใบค่ะอีกวิธีหนึ่งนะคะทำให้ใบเขาเงางาม แล้วก็แข็งแรงค่ะ สีสวยสดนะคะ หรือจะใช้ราดรดทางดินนะคะ คุณผู้ชม1แก้วต่อกระถางเลยนะคะรดเลย บางทีแม่จิ๋มก็ใช้สลับกันนะคะ อาทิตย์หนึ่งใช้สูตร2สูตรนะคะ สลับกันไปนะคะ นกกระทานะคะ ใบใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย กุสุมานะคะ คุณผู้ชมตอนนี้โอ้โหแตกออกมาเพียบเลยค่ะเห็นไหมคะ ราดรดทางดินได้เลยค่ะ1แก้วนะคะ สตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ ที่เราเพิ่งจะลงกระถางไปนะคะ ได้8วันละ ให้ปุ๋ยได้เลยนะคะ เขาต้นเล็กอยู่ก็สักประมาณครึ่งแก้วนะคะนี่ สีสันกำลังเด่นชัดเลยค่ะคุณผู้ชม ชายชนแผลงนะคะ คุณผู้ชมฉีดพ่นทางใบเลย คุณผู้ชมให้เป็นแบบละอองนะคะนี่ค่ะ ถ้าฉีดพ่นทางใบคุณผู้ชมควรให้ช่วงเช้านะคะ ก่อน 9 โมงเช้าค่ะ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าปากใบเขานะคะ เปิดรับสารอาหารนะคะ เขาจะได้นำไปใช้ได้เร็ว แล้วก็ทำให้บอนสีของเราสีสวยๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้ได้อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งค่ะสำหรับการราดรดทางดินนะคะ คุณผู้ชมใช้ได้บ่อยๆเลยค่ะ อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งได้เช่นกันค่ะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ คุณผู้ชมพอเราฉีดพ่นไปสีเขาเด่นชัดเลยนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ ใบใหญ่มากนะคะ นี่ใบใหม่นะคะ บานแล้วค่ะ คุณผู้ชมเนี่ย สีเข้มจัดนะคะ แล้วก็แตกหน่อ ว้าวเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ หลอดใหม่ขึ้นมาแล้วจ้าเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมรดได้เลยนะคะอันนี้ ช้างเผือกใบบัวนะคะเนี่ย นี่ไหมคะ แตกขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ คุณผู้ชม นี่ก็หลอดใหม่เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมรดเลย นมสดนะคะ ช่วยให้ใบเข้มสีสวยค่ะ ใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ แตกกอใบใหญ่ใบสวยสีสดค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมยิ่งใช้นะคะ ยิ่งแตกยอดแตกใบขึ้นมาเยอะแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีการทำปุ๋ยไว้ใช้เองบำรุงให้ต้นบอนสีของเราแตกกอมีหลอดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชมนำวิธีนี้ไปทำใช้ได้เลยค่ะแม่จิมมองว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ